สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยของฝาก วันนี้ก็ เดินดูงานแล้วก็ พรุ่งนี้ นะครับพรุ่งนี้ก็เตรียมตัวลุย นะครับ ว่าจะเคลียร์หญ้าก่อน เคลียร์หญ้าเคลียร์เถาวัลย์ นะครับพรุ่งนี้ก็จะเคลียร์หญ้าเคลียร์เถาวัลย์แล้วก็ เก็บสายยางไปกองไว้ก่อนนะครับ สายยางนี่ มันพันกันนะครับ เครือเถาวัลย์มันเยอะ นะครับ แล้วก็แต่ง ไอ้กอตะไคร้ใหม่ใบมันสูงไป นะครับ หรือจะปล่อยไว้อย่างนี้เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง นะครับ หลักๆก็คือพวกเครือเถาวัลย์เยอะมาก นะครับ เนี่ยเครือเถาวัลย์พวกรากไม้พวกอะไรเงี้ย นะครับ เยอะ ดอกมงดอกไม้ดูสิ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาเก็บดอกไม้นะครับพรุ่งนี้จะต้องมาเก็บเกสรดอกไม้ นะต้องมาเก็บไอ้เมล็ดดอกไม้เอาไว้หว่านนะครับ เพราะว่ามันเริ่มแก่แล้ว ถ้ามันแก่เสร็จแล้วเราไม่มาเก็บมันก็จะหล่นอยู่กับพื้น นะครับ จะรอหน้าฝนปีหน้ามันถึงจะเกิดนะครับ ดอกไม้ก็เริ่มแห้งหมดแล้ว เถาวัลย์นี่ร้ายจริงๆนะ เครือเถาวัลย์นี่ร้ายมากๆนะครับ ตอนนี้ก็ เดินมาชมสวนที่เครือบวบ อันนี้ก็นานแห้งนะครับ จะได้จุดไฟเผา ให้มันแห้งก่อนแล้วก็จุดไฟเผาไว้ นะเครือ เยอะนะเนี่ยเครือเถาวัลย์นั่นเลย นะครับ จริงๆเขาต้องทำ วันละนิดวันละหน่อยนะให้เขาออก นี่เราปล่อยไว้นานเกินมันเลยเยอะต้องค่อยๆทยอยเก็บ นะครับ อันนี้มองไม่เห็นบวบเลย ไม่เห็นบวบเห็นแต่ใบบวบ เห็นแต่ใบไม่เห็นลูกบวบเลย หนาทึบเลย นะครับนี่น้องมนต์อยากได้ค้างถั่วแบบนี้แหละทำค้างถั่วให้แต่จะไม่เห็นบวบ นะครับ ไม่รู้บวบไปไหนหมดเห็นแต่ลูกบวบเห็นแต่ ไอ้นี่บวบ ต้นกล้วยนี่ก็เริ่มยืนต้นละ เริ่มโตละตายเป็นหนึ่งต้นมั้งต้นบวบไอ้ต้นกล้วยนะครับ นี่กอเนี่ยตายไป นะครับ นี่ครับ เมื่อเช้าเดินมา นี่ไม่ได้ค่อยเดินมา พอดีท่อมันซุด นะ ตรงนี้ท่อซุดนะ FC ตอนแรกก็ไม่ซุดนะครับที่แรกก็ท่อตัวนี้เป็นท่อส่งน้ำ นี่ครับท่อส่งน้ำมันตอนแรกอะทางเดินมันกว้างถึงนี่เลยนะถึงท่อ PVC เลยนะ มันหายไปประมาณ 4-5 เมตรเลย นะครับพอดี ช่วงที่ฝนตกแรงๆอ่ะ ฝนตกแรงๆตรงนี้มันต่ำไง พอมันต่ำปุ๊บน้ำมันไหลจากมันไหลลงมามันไหลแล้วมันก็เซาะเซาะเซาะดินดู อันนี้กล้วยตานีนะครับนี่กอกล้วยตานี ดูครับที่มันยึดอยู่นี่เพราะกล้วย เครือไอ้กอของกล้วยตานีนะ นะครับ เนี่ยตอนแรกก็ดินมาถึงนี่เลยนะเนี่ยมาถึงท่อใบนี้อยู่นี่ครับนะปากท่อเลย ทีนี้ฝนมันตกลงมามันซะ นะมันซะดินออกไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็ เอาคนทำไม่ได้นะครับต้องจ้างรถแมคโครมาทำ นะต้องจ้างรถแมคโครมานะครับ ก็เช่ารถแมคโครมาสักครึ่งวันก็น่าจะเสร็จ นะครับเพราะว่า จะให้รถเข้ามาแล้วก็เอาท่อขึ้นมาก่อนเอาท่อ3ปอกนี่ขึ้นมาไว้ข้างบนก่อนแล้วก็แมคโครเนี่ยเอามือดึง ดินจากทางนู้นนะครับดึงดินจากทางนู้นแล้วเอามาถมให้มันได้ระดับแล้วก็วางท่อ ให้มันเหมือนเดิม พอวางท่อเสร็จแล้วก็ให้เอาขอนไม้นะครับเสียบเป็นลายตั้งไว้ กันหน้าดิน นะครับไม่งั้นก็พังอีกเหมือนเดิม นะ ตอนนั้นที่ว่าจะทำแล้วมันทำแล้วมันไม่อยู่นะครับเพราะว่า จริงๆมันต้องใช้เสา นะเสาที่มีความยาวหน่อยประมาณ5 เมตร6 เมตรเนี่ยแล้วให้แมคโครกดลงไปเพราะตอนนั้นเราไม่มีแมคโครกดนะครับ ดูดินดิ ดินนี่ไหลมาถึงนี่เลย นะ มันเลยทำให้ตรงท่อนั้นทรุดลง นะครับ รังการ เครือบงเครือบวบ ฝั่งนี้มีอะไรบ้างเนี่ยไปดูหน่อยไม่ได้เดินดูฝั่งนี้นานแล้ว เนี่ย บวบนี่มาถึงนี่เลยนะเนี่ย จริงๆมันถ้าเรามีไม้พาดผ่านนี่เราดึงบวบตรงนั้นมาเข้าตรงนี้ได้นะ ครับ ดึงให้มันตกอีกฝั่งหนึ่งเลยได้ นะเดี๋ยวค่อยเอาไม้มาทำพรุ่งนี้งานเยอะ นะครับเห็นแล้วเนี่ย เครือยงเครือย่างนี้เอาเครื่องมาตัด นะครับ สงสัยต้องสโลว์เองนั่นแหละนะครับต้องสโลว์เองค่อยๆทำ นะครับ เพราะจ้างทุกอย่างไม่ไหวนะครับรายได้มันไม่ได้เยอะ นะครับรายได้ไม่เยอะหญ้าเราก็ตัดวันละนิดวันละหน่อยเดี๋ยวมันก็หมด นะเครือเถาวัลย์อย่างเงี้ยเราก็ดึงวันละนิดวันละหน่อยเดี๋ยวก็หมดเนี่ยดึงเองนะครับนี่ ตอนที่ปล่อยไอ้แป้งล่ำมาหากินแล้วก็เอาคาดมันดึงดึงดึงทีละนิดทีละหน่อยกองกองไว้ นะครับเดี๋ยวมันก็หมด โอ้โห ตอนนี้ก็ เริ่มค่ำแล้วนะ6 โมงกว่าๆแล้ว นะครับ6 โมงกว่าจะทุ่มหนึ่งแล้ว นะครับ FC เดินดูนั่นเดินดูนี่เย็นๆนะครับ เดินดูไปตกแต่งไปนะครับ อันไหนนี่ก็ซ่อมแซมแล้วก็แก้ไข เนี่ยไม้มีนะครับ ไม้ตัวนี้แหละที่ผมจะเอาไปทำเป็นตัวกั้นกันดินพังนะครับ ไม้ตรงนี้แหละนะที่กองกองไว้ตรงนู้นนะที่กองกองไว้ข้างใน จะเอาไปทำเป็นที่กันดินพัง ตรงท่อต้องทำนะครับ ไม่ทำไม่ได้ต้องเช่ารถแมคโครมานะครับ ดูก่อนเขาคิดเท่าไหร่ไม่รู้ครึ่งวันนะครับ เช่ามาสักครึ่งวันก็พอละนะถ้าเข้าทั้งวันไม่ไหววันเป็นหมื่นนะเช่าสักครึ่งวันให้มาทำท่อนะให้เขาเอาดินมาปรับปรับปรับแล้วก็วางท่อวางท่อเสร็จแล้วก็อันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพอมีรถดินมาก็ให้รถดินมาถมอีกครั้งหนึ่งให้มันสูงขึ้นนะแต่ที่สำคัญก็คือทำไม้กั้นดินแบบนี้นี่นะครับ นี่ต้องทำแบบนี้เลยนี่ครับนี่เห็นไหมกำแพงกันดินด้วยไม้นะครับ เอาเสาตั้งตั้งแล้วก็ค้ำไว้ค้ำเสร็จแล้วก็อันนี้เลยนะครับ เราจะรวบรวมพวกเศษมงเศษไม้ที่เรามีนี่แหละนะฮะไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่ม เศษไม้มีตอไม้มีก็เอาไปทิ้งไว้กันหน้าดินนะให้มันช่วยประคับประคองหน้าดินไว้เพราะตอไม้เราก็มีเยอะอยู่นะตอไหนที่มันเอาไปที่เราจะเก็บไว้ก็มี อันไหนที่เราจะไม่ใช้ก็เอาไปทำตัวกันหน้าดินพังเลยนะครับ เพราะว่าอันไหนจำเป็นจะต้องใช้ก็ต้องดึงไปใช้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ต้องหาก็ฝาก FC นะครับ ก็อุดหนุนนะครับอาหารนะอุดหนุนอาหารทะเลของฝากนะครับนะครับ ก็คนละชิ้น2ชิ้นนะครับ คนละชิ้น2ชิ้นช่วยกันนะครับ ก็จะนำเงินมาทำตัวทำท่อนะครับ ท่อที่มันพังนะครับ ท่อระบายน้ำนะครับ มันพังช่วงหน้าฝนแรงๆนะครับ ดินมันพังน้ำมันเซาะดิน แล้วมันก็พังออกนะครับ นี่เราก็ต้องจ้างรถแมคโครมาแล้วนะจ้างรถแมคโครมาทำตรงนั้นตรงนี้กว่าจะเสร็จนะครับ นี่ไฟก็โซลาร์เซลล์ตรงนี้ก็ยังมืดอยู่นะถนนเส้นนี้ยังมืดยังอะไรอยู่ยังไม่ได้สว่างนะครับ เดี๋ยวรอให้เราพร้อมกว่านี้ก่อนนะรอให้เราพร้อมก่อนเดี๋ยวค่อยติดตั้งโซลาร์เซลล์ถ้าไม่มีงบประมาณก็ไฟบ้านนี่แหละนะครับนะเปิดเฉพาะกลางคืนนะเพราะโซลาร์เซลล์ถ้ามันจะให้มันสว่างมันก็ต้องโอ้เยอะเหมือนกันนะครับเพราะไฟที่เราเห็นติดอยู่นี่คือไฟโซลาร์เซลล์ที่ติดอยู่นะครับไฟโซลาร์เซลล์นี่ ถ้ามีประมาณก็ตั้งเสาแล้วก็ยิงไฟใส่เลยใส่บ้าน นะครับ สว่าง อนาคตวางไว้นะครับวางหน้างานไว้วางอนาคตไว้ เดี๋ยวให้มีเงินก่อนแล้วค่อยว่ากัน นะโซลาร์เซลล์สัก 5-6 ตัวนี่ก็สว่างทั้งเกือบทั้งสวนแล้ว นะ เราไม่ต้องใช้ตัวใหญ่เราใช้ตัวเล็ก ตอนแรกผมยังคิดว่าจะเดินหลอดไฟเดินสายไฟเส้นเดียวยาวเลยนะเดินสายไฟยาวเลยแล้วก็ ใช้ คล้ายๆไฟระยะนะแต่ว่าทำเป็นไฟบ้านนะครับต่อขั้วสวิตช์เอง นะแล้วก็ซื้อ timer มาติดตั้งนะครับตัว ไอ้ ติดเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ โอเคครับ FC นะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นะก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมอาหารทะเลนะครับอาหารทะเลของฝากนะครับ ก็จะนำเงินมานะครับมาซ่อมแซมนะครับตัวคลองระบายน้ำหนึ่งทำห้องครัวด้วย ทั้งทำห้องครัวทั้งคลองระบายทั้งท่อส่งน้ำ ที่ดินมันทรุดลงไป นะครับที่มันเดินอ้อมไม่ได้มันก็ต้องทำท่อใหม่ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะจ้างรถแมคโครที่แถวนี้ใกล้ๆบ้านมานะครับเดี๋ยวดูราคาก่อน ก็ FC ก็ นะครับ ขอคนละหนึ่งกำลังใจ นะครับกับอาหารทะเลของฝาก นะครับคนละชิ้น2ชิ้นช่วยกันนะครับขอบพระคุณทุกท่านมาก นะครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ